คุณเคยเห็น ฉากนี้ไหมฉากขอแต่งงานอะ แล้ววืดอะ <laughs> propose อะเขาเรียกฉาก propose เนี่ยก็เช่นว่า วันเนี้ยฉันชวน ผู้ชายคนเนี้ยเอ้ยผู้ชายคนเนี้ยชวนสาวคนเนี้ยไปคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วคบกันมานานเลยนะคบกันมาโคตรนานเลยนะผู้ชายคนนี้มั่นใจกับผู้หญิงมากแล้ววันเนี้ย ไปดูฟุตอเมริกันฟุตบอลด้วยกันไปดูเบสบอลนะคุณเห็นฉากในหนังจะเป็นหนังฝรั่งนะ ก็จะไปขอเขาแต่งงานนะ ก็ขอเขาแต่งงานเสร็จผู้หญิงก็ปฏิเสธ ผู้ชายก็โดนโหผู้ชายโดนโหผู้หญิงปฏิเสธไม่ yes no ส่วนใหญ่ไม่มี no นะ จะวิ่งหนีไปเลยก็คือไม่เอาทำไมผู้หญิงไม่เอาผู้ชายคนนี้ทั้งที่คบกันมานาน หน้าที่ตอนนี้ก็คือเขาไม่พร้อมที่จะแต่งงานเพราะว่าเขายังไม่เจอคนที่ดีที่สุด คุณเขาต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าการแต่งงานเนี่ยผู้หญิงมันต่างจากผู้ชายนะผู้หญิงเขาจะขอเลือก ผู้ชายที่ดีที่สุด เพื่อแต่งงาน คุณไม่ดีพอ เขาไม่ใช่เขาไม่รักคุณนะ การพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย มันเต็มที่แล้ว คือบางคนอาจจะคบกันมานานน่ะ รู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว แต่คุณไปขอเขาแต่งงานเนี่ยคือเขารักกันมากเลยรักกันมากๆเลยนะ รักกันโคตรๆรักคือมันมีแต่รักกันนะพูดแล้วนะแต่เวลาขอแต่งงานเนี่ยมันไม่มี ที่ความรักอย่างเดียว มันแต่งกันที่มูลค่าของผู้ชาย ก็คือเอาตัวไม่รอด ภาษาชาวบ้านนะแต่ความจริงแล้วที่เขาแต่งกับคุณเนี่ยคือฐานะของคุณ เขาไม่อยากจบชีวิตกับคุณโดยที่คุณมีฐานะแค่นี้ เราก็จะเห็นฉาก คือเขาอยากคบคุณก็เป็นแฟนนะ คือมันสนุกดีมันรักกัน คุณต้องเขาแยกจากความรัก คบรักกันไม่อยากแยกจากกันอยากมีเซ็กกันอยากไปเที่ยวด้วยกัน กับการแต่งงานเนี่ยมันคนละเรื่องนะ คุณก็จะเห็นว่าผู้หญิงอ่ะ มีแฟนเต็มไปหมดรักทุกคนหรือมีแฟนอยู่คนเดียวเนี่ย ทำยังไงก็แต่งกันไม่ลงนาทีเพราะผู้หญิงไม่ยอมหรือผู้ชายอ่ะตัวเองอ่ะ อาจจะมองผู้หญิงมูลค่าไม่เยอะพอ ก็ไม่ขอแต่งงานสักที ก็คบกันไปอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีเซ็กกันได้ มันฆ่าเวลาผู้หญิงนะ อันนี้สำคัญมากนะ แต่การที่คุณขอผู้หญิงแต่งงานและคุณรู้ตัวไปเลยเนี่ย ฉากพวกนี้นะมันเป็นสอนให้เรารู้หลายอย่างว่า ถ้าคุณคบกับใครไปแล้วเนี่ย คุณมั่นใจว่า คุณรักเขาจริงเนี่ยในส่วนผู้ชายนะแต่คุณมีมูลค่าแค่เนี้ย คุณบอกเขาไปตรงๆเลยว่าแต่งงานกับผมไหมผู้หญิงเขาจะไม่แต่งคุณไม่ต้องเสียใจมูลค่าคุณไม่สูงพอคุณมีแต่ความรักแต่คุณไม่มีมูลค่า ก็คืออาจจะเท่ากัน ผู้หญิงเขามองคนที่สูงกว่าตลอดเวลา คุณไปพัฒนาตัวเองนะ ให้รวยมากมีฐานะมากขึ้นหน้าตาที่ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น แล้วไปขอเขาใหม่ เอ้าทำไมรักกันแล้วแล้วขอแต่งงานถึงไม่แต่ง มันไม่มีทางเป็นไปได้นะรักก็รักนะรักกันแค่ไหนอะ รักจนตัวตายรักกันจนแบบข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันเนี่ย แต่การแต่งงานเนี่ยคนละเรื่องนะไปขอเขาแต่งงานเนี่ยเขาไม่แต่งด้วยมันไม่แปลกนะผู้หญิงอะเราก็เห็นฉากเนี้ยก็คือฉากขอแต่งงานแล้ว คุกเข่าขอแต่งงานแล้วผู้หญิงไม่เอาไม่รับอะ ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะมูลค่าไม่สูงจริง ผมบอกเรื่องมูลค่าไม่สำคัญจริงๆนะผู้ชายเนี่ย คุณไปจนสุดทางก็ปล่อยให้คุณเนี่ยมาคบกับเขา เพราะเขาหวังอะไรรู้ป่ะเพราะเขาหวังว่าคุณจะดีขึ้นไปกว่าเดิม แต่ผู้ชายหลายคนนะพลาดตรงนี้นะผู้หญิงเปิดโอกาสเพราะคุณผ่านทุกอย่างยกเว้นมูลค่าเขายังอุตส่าห์เปิดโอกาสนะให้คุณเข้ามาในชีวิตเขานะ สานสัมพันธ์กันนะหวังว่าวันหนึ่งอ่ะ คุณอ่ะจะพัฒนาตัวเอง มันก็ไม่พ้นเรื่องฐานะนะพัฒนาตัวเองหน้าชีพการงานฐานะหน้าตาสุขภาพทุกอย่าง ให้คุณอ่ะ แต่งงานกับเขาได้เขาปล่อยให้คุณอ่ะลึกมากขนาดนี้บางคนนะน่าสงสารผู้หญิงมากนะ อยู่กับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมันเป็น10 ปีเนี่ยแล้วผู้ชายคนนี้มันไม่รู้เรื่องเลยนะว่า ระหว่างที่อยู่กับผู้หญิงคนนี้ต้องพัฒนาตัวเองนะ อย่าอยู่กับที่ บางคนหนักกว่านั้นนะอยู่กับที่ ทำงานเหมือนเดิม นิ่ง เงินเดือนเท่าเดิมตลอดหรือไม่ก็ ถ้าเล่นดนตรีก็เล่นดนตรีเงินเท่าเดิมตลอดนะเขาอุตส่าห์อยู่ด้วยเป็น10 ปีนะสุดท้ายแล้ววันหนึ่งอ่ะหนีไปแต่งงานกับ คนรวย อันนี้อย่าเสียใจนะ ความผิดผู้ชาย เขาอุตส่าห์อยู่กับคุณมานานแค่นี้แล้วคุณน่ะทำตัวเหลวแหลกก็มีนะบางคนไม่ใช่นิ่งนะ ตกติดลบก็มีนะก็คือทำตัวแย่ อาจจะทะเลาะกัน มีปัญหาเรื่องเงินทองเนี่ย อันนี้ก็คน ที่ผมเห็นบางคนปฏิเสธผู้ชายดีๆไปหลายคนเนี่ย เพราะเขารักผู้ชายคนนี้เขาอยากให้ผู้ชายคนนี้ให้โอกาสผู้ชายคนนี้พัฒนาตัวเองนะแต่ผมบอกนะ ผู้หญิงอย่าไปรอนะ อย่าทำอย่างนี้โดยเด็ดขาดนะ คุณต้องอย่าเปิดโอกาสให้ผู้ชายห่วยๆเข้ามาในชีวิตคุณห่วยๆนี่หมายถึงเท่ากับตัวเองนะ คุณมีเวลาน้อยมากนะ25 ถึง 30เนี่ย ประมาณนี้นะคุณอาจจะคบใครอยู่ปัจจุบันนะแต่ถ้ามีผู้ชายคนดีๆเข้ามาใหม่นะคุณอย่ารอดีนะเปิดโอกาสให้ผู้ชายคนใหม่เข้ามาเลยนะถ้าไม่ทำแบบนี้นะคุณจะเสียเวลากับผู้ชายห่วยๆคนเนี้ย คือคำว่าห่วยเนี่ยคือเท่ากันนะ คือเท่ากับผู้หญิงแล้วเรียกห่วยผมจะพูดนะพูดไม่น่าเกลียดนะ ทำงานด้วยกันฐานะเท่ากันเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ผู้หญิงที่ไปคบค้าด้วย เพราะว่าคุณจะรู้กว่าคุณจะรู้ตัวเนี่ย คุณจะเสียเวลาทั้งชีวิต คือหมดอายุนะ อาจจะถึง30แล้วอะ ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้ดีขึ้น คือมันดีขึ้นไม่ได้หรอก หน้าที่คุณไม่ใช่ว่าไปเปิดโอกาสให้ผู้ชายเท่าๆคุณนะพัฒนาตัวเองระหว่างคบ ระหว่างสานสัมพันธ์ให้มีคุณค่ามากขึ้นนะ มันเหมือนซื้อหวยให้ถูกกันนะ หน้าที่ผู้หญิงนะ เดินไปหาผู้ชายที่มีมูลค่าสูง แล้วไปสานสัมพันธ์ ให้เขารักเรามากๆ ขาดเราไม่ได้ แล้วแต่งงานกับเขา ผู้ชายดีๆจะไม่หนีไปไหน ถ้าเขารักเราแล้ว แต่มันก็มีความเชื่อผิดๆว่าที่สอนโดยผู้ชายห่วยๆนะ เฮ้ยผู้ชายรวยๆมูลค่าเยอะเนี่ย มันไม่เอามึงหรอก มันเอามึงอ่ะ มันก็ไม่จริงใจหรอก อันนี้มันไม่ใช่หน้าที่นะ เพราะมันเป็นหน้าที่ผู้หญิงที่จะไปสานสัมพันธ์ให้เขารัก คุณ จนขาดไม่ได้เอง มันหน้าที่คุณ มันไม่ใช่หน้าที่คนอื่นมาบอกคุณ ผู้ชายทุกคนนะฐานะเป็นยังไง มูลค่าเป็นยังไงนะ นิสัยคล้ายๆกันหมด รักใครก็คือรักนะ เพียงแต่ผู้ชายทุกคนนะมันแตกต่างกันที่ฐานะมูลค่า อย่าไปเปิดโอกาสไปอยู่กับผู้ชายวัยห่วย หลายปีจนตัวเองหมดอายุ ตัวเองเริ่ม คัดเลือกได้ อาจจะ25คือพร้อมนะ พร้อมท่านที่การงาน พร้อมมีบุตร พร้อมมีอะไรเงี้ย คุณตรงไปหาผู้ชายที่มีมูลค่าสูง คนนี้ไม่เอาคุณ คนนี้ไม่เอาคุณไม่เป็นไร คุณเสียเวลาคัดเลือก คือเดินไปข้างหน้า คัดเลือกมูลค่าไปข้างหน้า ดีกว่าเสียเวลาทั้งชีวิต หลายปีนะ อาจจะ 4-5 ปี อาจจะเป็น10 ปีนะ อยู่กับผู้ชาย ที่ไม่มีมูลค่าเนี่ย จนวันหนึ่งต้องเลิกกัน แล้วคุณก็เป็นของเก่าเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะแม่ลูกติดด้วยซ้ำไปนะ น่าสงสารผู้หญิง